มากินทุเรียนกันครับ เหลืองไอ้หุ้ย ทุเรียนนอกฤดูครับ ครับ แซ่บ หวานมันกรอบนอกนุ่มในครับนี่ กำลังแซ่บเลยครับ สวัสดีครับคุณ วางก่อนวางนี่วางนี่ก็ได้
วางตรงนี้
วางเลยอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อลูกพาแซ่บแล้วจ้า
ครับมื้อนี้มาพามากิน ผลไม้ครับผม เป็นทุเรียนครับทุเรียนนอกฤดูครับผมสตรอเบอรี่ครับของลูกสาวนี่ครับสตรอเบอรี่ ทุเรียนครับเบิ้งให้เบิ้งทุเรียนครับ ทุเรียนนอกฤดูครับคุยง่ายเลยครับผม พาพี่น้องมากินทุเรียนครับวันนี้ครับ อากาศหนาวๆกินทุเรียนให้มันร้อนๆให้มันอุ่นๆครับผม ครับมาลุยแล้วครับผม นี่ครับ กินพูนี้ก่อนเนาะ กำลังกรอบนอกนุ่มในเลยครับ นี่ครับ หวานมันครับ กรอบนอกนุ่มใน นี่ครับข้างนอกมันแข็งๆเนี่ย
สตรอเบอรี่จ้า
ข้างในมันนุ่มนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีกครับนี่ครับบอกมัน ฉีกออกเลยครับนี่ ไปตลาดมาบ้านครับได้มา2 เข่งครับ <laughs> กำลังเริ่มสุกครับ เริ่มทยอยสุก นี่มาเฮ็ดคลิปให้ พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ให้มาแซ่บๆน้ำกันครับสตรอเบอรี่ลูกสาวมักแห้งครับ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บปะ
แซ่บจ้า
รสชาติก็แซ่บ แซ่บดีคือยังทุเรียนในฤดูนะครับ เป็นทุเรียนใต้ครับทุเรียนชุมพร ชุมพรถ้ำสิงห์ครับว่า ออกหลายช่วงนี้ เม็ดกันน้อยเดียวครับเม็ดลีบครับ เนื้อหลายไป เนื้อไก่ฉีกครับพี่ครับ เต็มปากเต็มคำดีครับ หอม หวาน มันครับ วิธีปอกก็อยู่ต้นคลิปนะครับเบื้องต้นคลิปปอก กินเป็นต้องปอกเป็นนะครับเขาว่า <laughs> ถ้าปอกเป็นก็บ่เป็นอย่างครับ ว่าจะมีเงินซื้อเนาะ ปลูกไว้ครับปลูกไว้ตายเบิดแล้วครับ ของผม ดูแลว่าเป็นคือยังข้าเจ้านะ ครับ เนื้อหลายเลยครับเม็ดน้อยๆครับผม กรอบนอกนุ่มใน เนื้อไก่ฉีกครับผมครับ ครับ บางคนก็มัก เนื้อไก่ฉีกเนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ บางคนก็มักแข็งๆ แต่ว่าผู้ใดที่กินทุเรียนแข็งๆนี่ ทุเรียนต้องแก่จัดเลยครับ แก่จัดๆเลย ที่แซ่บครับที่มันที่ หวานหวานหน่อยๆแล้วมันหลายครับ ข้าเจ้าบางคนก็มัก นิ่มๆครับ สุกสุกๆหน่อยแต่อยู่บ้านผมขายอยู่นี่ก็ ลูกค้าส่วนมากก็มักสุกๆครับ ส่วนหน่อยที่จะมักกรอบนอกนุ่มใน มันนอกนะครับทั้งนั้นถ้าเป็นในเมืองในกรุงเทพเขาก็มัก อยากมักอย่างที่ครับกรอบนอกนุ่มในครับ ผมก็มักเนื้อแบบนี้แหละครับ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน มันบ่เปื้อนมือดีครับ มันหยิบกินได้ง่ายครับ คันเนื้อนิ่มๆนี่มัน เนื้อนิ่มๆนี่เขาเจ้ามักกินนะเขาเจ้ามัก กินหอมๆกินแห้งๆครับ หวานๆกินแห้งๆเนื้อที่นิ่มๆ กรอบนอกนุ่มในเนื้อไอ้ กินหน่อยๆครับ ถือกินหน่อยๆกินบ่แห้งเกินครับ ครับ อันนี้ก็หวานมันดีครับ กัดเลย นะ เนื้อไก่ฉีกครับ คืออกไก่นะครับ ลูกสาว มักแฮงครับสตรอเบอรี่ แต่ว่าหน่วยใดที่มันสุกคักๆ หน่วยซ้ำเนี่ย นางก็บ่กินนะครับ มักกินจั่งซี้ครับ สุกกำลังพอดีครับ นางกินดี ให้ ผมดูนี่ครับ กัดมาสิครับ หวงแฮงครับ ไอ้สตรอเบอรี่นี่โลนึงก็เบิดครับ ลูกสาวกิน มัก นี่ครับ นี่เนื้อไก่ฉีกครับ เนื้อไก่ฉีกเขาจะว่า เดี๋ยวมันฉีกให้เบิ่งนะ นี่ครับ เอา ครับ เห็นปะ นี่ นะ แซ่บ ยังบ่หวานครับ เพราะว่ามันยังบ่นิ่ม บ่สุกคักนะครับ กรอบๆ นุ่ม กรอบนอกนุ่มใน หวานน้อย ออกมันๆ หวานๆ กำลังพอดีครับ อันนี้สุกเที่ยๆ สุกคักๆ ให้ข้าวเหนียวทุเรียนครับพี่น้อง แซ่บคือกันครับ ข้าวเหนียวทุเรียน ใส่กะทิซะ แซ่บครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลูกค้ามาหน้าร้านครับผม ฝากติดตามพ่อลูกพาแซ่บนะครับ สวัสดีครับ